สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังแรงใจที่มีให้แม่หมอ แรงใจกองกำลังพลังเงียบเริ่มกลับมาแล้วค่ะแม่หมอดีใจมากค่ะ วันนี้อย่าให้เสียเวลาเลยนะคะ เรามาตามกันต่อเรื่องราวแห่งบ้านกกอกนะคะ ก็ยังคงมีเรื่องมีราวให้เราได้ติดตาม วันนี้แม่หมอขอเสนอในหัวข้อ พ่อจ๋า พ่อกลับบ้านเถอะจำได้ไหมคะ ก่อนนู้นเจ็บไข้ได้ป่วยใครเนาะที่หามพ่อไปโรงพยาบาล แต่ว่าก็ลองมาฟังซุ้มเสียงของลูกสาวของคุณพ่อด้วยนะคะว่า พ่อจะกลับไหมเนี่ยถ้าลูกสาวพูดน้ำเสียงขนาดนี้นะคะ ขอเชิญรับชมรับฟังค่ะ
กลับบ้านไปอยู่กับยายได้แล้วอย่าทำตัวเหลวแหลกแบบนี้นะ ไม่ต้องมาเข้าข้างสาวิตรีก็ได้ ไม่ได้กลัวเลยค่ะเดินขึ้นศาลสองผัวเมียไม่ได้กลัวเลย นะเพราะว่าตรงนั้นไม่ใช่สนามรบที่ต้องมีปืนสิบกระบอกสู้กับสองกระบอกไม่ใช่ ไม่ได้กลัวไม่ต้องมาเข้าข้างสาวิตรีอยู่กับยาย นะแล้ว เอฟ ซี ของตาชาญนะ บอกไว้เลยอย่าปันอย่าปันผัวเมียเขาแตกแยกกันพวกคุณมันพวก ขยะสังคม คมนะพวกที่บอกว่าตาชาญไล่มันหนีเลยมาอยู่บ้านตาชาญนั่นมันสินสมรสสินสมสร้างของผัวเมียเขานะมีสติบ้างพวกคุณน่ะ นะ ปันอยู่นั่นแหละ ปันอยู่นั่นแหละ แม่เข้าไปดูในไลฟ์ตาชาญเลยนะในคลิปของตาชาญแม่เข้าไปดู ถ้าคุณรักตาชาญเป็น เอฟ ซี ที่รักตาชาญนะ คุณต้องดูแลครอบครัวของเขาสิไม่ใช่ว่า ไม่ต้องกลับบ้านเลยไม่ต้องไปหรอกบ้านนั้นน่ะเดี๋ยวไอ้แต่มันก็ด่าคืออยู่กับไอ้แต่มากี่ปีแล้วตาชาญไอ้แต่มันเป็นลูกตาชาญมากี่ปีแล้วล่ะ นิ้วขาดอ่ะถามหน่อย ไอ้ชั่วคนไหนที่มันพาไปหาหมอ แล้วไอ้ลูกชั่วคนไหนที่ไปแต่ละทีแล้วเก็บแต่ค่ารถ ตาชาญนึกหน่อย นะไม่อยากจะพูดอะไรมากเวลาเจ็บป่วย นอนเบาะนอนเตียงอะไรมาน่ะ ใครมันดูแลไม่อยากจะลำเลิกบุญคุณแต่อยากให้ตาชาญคิดนะว่าถึงวันจะเป็นจะตายจริงๆน่ะ เอฟ ซี จะมาเฝ้าไข้ป้อนน้ำป้อนนมไหมพ่อ นะ เอฟ ซี พ่อน่ะ จะมาเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ไหม จะมาป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนนมนอนเฝ้าพ่อไหม คนที่อยู่ด้วยกันมาห้าสิบหกสิบปีน่ะตาชาญไปทำให้เขาเสียใจได้ยังไงไปกอดผู้หญิงอย่างนั้นอย่างนี้ยายเคยทำอะไรแบบนั้นไหมตาชาญ นะ อันนี้คือพูดในฐานะลูกแล้วตาจะฟังไม่ฟังช่างเขานะไม่ได้พูดอะไรไม่เคยแบบมาจับประจานพ่อแม่อย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ แม่พายายไปเที่ยวไปวัดค่ะไปไหว้พระแกไม่สบายใจก็ไปไหว้พระไปเที่ยวไปกินข้าวแต่ไม่เคยพาไปสถานบันเทิง ไม่เคยไปแบบ แบบนั้นน่ะ วันนี้พูดมากนะพูดมากนะอย่าอย่าให้ได้พูดนะพูดมาก แม่ก็ยังไม่ได้คุยกับน้าแตเลยสักคำนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แต่แม่ก็คือ ไม่ยุ่งก็คือไม่ยุ่งกันไม่ล้ำเส้นกัน อย่างน้อยนะแม่ก็ยังมองหันไปแล้วคือเออนะมันก็หาข้าวหาน้ำให้ยายกินอยู่ แทนที่เราจะต้องวิ่งไปดูแลยาย ยายก็ยังมีไอ้แต่มีน้องอยู่นะถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยถูกกันก็ช่างอย่างน้อยเวลาหันไปเออนะมันก็ยังหาข้าวให้ยายกินอยู่ ใช่ไหมทุกคน ถ้าไม่มีมันเราก็ต้องไปดูแลแม่เพราะเราเป็นลูก ตาชาญก็เหมือนกันเวลาตาล้มป่วยเจ็บป่วยมา เชื่อเถอะ เท่าที่ผ่านมาตาอายุจะเจ็ดสิบแล้วทุกครั้งที่ตาเจ็บป่วยตามีใครบ้างตาชาญมีใครบ้างคิดดู นิ้วขาดอะกำนิ้วอยู่สามนิ้ว มันมีมันมีไอ้ลูกเนรคุณอยู่สองคนที่พาตาไปโรงพยาบาลเฝ้าจนออกจากห้องผ่าตัดจนหกทุ่ม นะ มันมีไอ้ลูกเนรคุณอยู่ตานึกออกเลย ตั้งแต่เที่ยง เดือนมีนา กำนิ้วอยู่อย่างนี้จนถึงโรงพยาบาลสกลนคร มันมีไอ้สองคนไอ้ชั่วสองคนน่ะที่พาไปโรงพยาบาล พาไปโรงพยาบาลเต่างอยแล้วก็ส่งผ่าตัดที่ โรงพยาบาลสกล มันมีไอ้ชั่วอยู่สองคนน่ะที่พาตาไป รอจนกว่าพ่อจะออกจากห้องผ่าตัด หกทุ่ม ข้าวไม่ได้กิน นะ ไม่ได้มาทวงบุญคุณแต่อยากให้รู้ว่าเวลาเจ็บป่วยมาเวลาจะเป็นจะตายมาตามีใครบ้าง ยาย ยาย แล้วก็ลูก นั่งเฝ้าหน้าห้องผ่าตัด หมอจะจะเข็นรถออกมาแล้วแหละจะเข็นเตียงออกมาแล้วแหละแต่ว่าพวกเราก็ยังไม่ยอมจะกลับเพราะว่า อยากรู้ว่า ยาสลบที่หมอใส่แล้วก็ผ่าตัดน่ะ พ่อเราจะฟื้นไหมจะปกติไหมไม่ใช่ว่าว่าลืมตาขึ้นมาแล้วจำใครไม่ได้เลยคือด้วยความที่เป็นลูกด้วยความที่เป็นสายเลือดน่ะมันเป็นอย่างนี้อันนี้คือความจริงของครอบครัวนี่คือความจริงที่แต่ละคนแต่ละครอบครัว ก็น่าจะได้เคยสัมผัสมา แล้วคือ เอฟ ซี นะทุกๆคนอย่าไปปั่นครอบครัวคนอื่นเขา
ค่ะท่านผู้ชม หากฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ถ้าชอบช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ช่วยกดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ